เรื่องย่อละคร เด็ดปีกนางฟ้า เป็นผู้หญิงต้องรอให้ผู้ชายมาจีบ ในยุคที่เกย์เก้งกวางเกลื่อนเมืองบรรดาชนีทั้งหลายคงมัวนิ่งนอนใจ ถือคติแบบนี้ไม่ได้เสียแล้วโดยเฉพาะเหล่านางฟ้าจากสายการบินนางฟ้าแอร์ไลน์ที่ได้พบกับโคไพลอตรูปงามรวยทรัพย์ งานนี้เหล่านางฟ้าแสนสวยต้องงัดสารพัดวิธี เพื่อให้ได้เทวดาหนุ่มหล่ออย่างเขามาครอบครอง ไม่ว่าจะตบตีแย่งชิงวางแผนชิงไหวชิงพริบกันสุดฤทธิ์อย่างไรก็ขอสู้ตายสักตั้งแต่เทวดาอย่างเขาก็ใช่จะยอมถูกผู้หญิงจับง่ายๆ แต่ใครละที่จะถูกเขาจับเด็ดปีกจนบินไม่ขึ้นยอมซบอกกว้างๆของเขาคนเดียว ขั้นหนึ่งนาง ลูกเลี้ยงนักธุรกิจที่บริหารผิดพลาดและกำลังจะถูกฟ้องล้มละลาย จากคุณหนูเธอกำลังจะกลายเป็นสาวเดินดิน จึงยอมเชื่อแม่หาทาง จับหนุ่มรวย มาช่วยกู้ธุรกิจแต่กลายเป็นว่าบ้านของฝ่ายนั้นรู้ตัวซะก่อน จึงบังคับให้ลูกชายเลิกติดต่อกับเธอ ขั้นหนึ่งนางไม่เสียใจหรอก ถ้าไม่ใช่เพราะใหญ่คู่แข่งตัวดี เป็นคนเปิดโปงข้อมูลพร้อมท้าทายให้เธอ จีบโคไพลอตปฐพีหนุ่มฮอตประจำสายการบินหล่อรวยโคตรจะ perfect เจ้าหล่อนรับคำท้า ต้องทำให้เขาขอเธอแต่งงานให้ได้ ภายในเวลาหกเดือน งานนี้มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพันในช่วงที่เธอยังไม่เคยเห็นหน้าปฐพี เธอได้พบนายดิน คนขายน้ำเต้าหู้นิสัยดีและหน้าตาดีเข้าซักก่อนและคบหาเขาเป็นเพื่อนชายที่แสนจะไว้วางใจเล่าปัญหาที่บ้านและคำท้าทายให้เขาได้รับรู้ ไม่คิดเลยว่าจะชนต่อเข้าจังๆแบบนี้ส่วนเจ้าตัวปฐพีกลัวสาวสวยจะหน้าแตกจึงรับสมอ้างเป็นพ่อค้าขายปลาท่องโกซะงั้น ดังนั้นจึงจำต้องแปลงตัวนิดหน่อยเพื่อไม่ให้เธอสงสัยหากต้องเจอกันที่บริษัทระหว่างที่ฝ่ายหนึ่งคิดหาวิธีรวบหัวรวบหาง โดยมีเพื่อนนางเอกคอยช่วยยุยงส่งเสริม อีกฝ่ายก็ปฏิบัติการจีบจริงจัง ไปพร้อมๆกับการลองใจสาวเจ้าไปด้วย